สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับช่องครอบครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ พี่ปิ่นก็จะมาเล่นเกมมินิเวิลด์ครั้งแรกนะคะ นี่เดี๋ยวพี่จะปิ่นจะไปเล่นแบบว่าน้ำแข็งกับไฟนะคะ เล่นเดี่ยวนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะตีเรานะคะ เราเอาน้ำหรือไฟดี เราสงบเราก็ต้องเป็นน้ำ <laughs> วันนี้พี่ปิ่นมาเล่นครั้งแรกนะคะ มาเล่นให้ทุกคนดู ก็ว่าจะโหลดเกมมาเล่นนานแล้วแหละ แต่นี่เราเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยน่ารักอุ้ย จริงๆ skin พี่ปิ่นไม่ใช่ skin นี้นะคะ เฮ้ยทำไมน้ำแข็งลื่นจาก ค่อยๆกระโดดไปนะคะทุกคน ชึบ ชึบ อ้าวทำไมเราตายเลยอะโดนน้ำนิดเดียวเองอะ อ๋อไม่เป็นไรทุกคน ชึบโอเค ชึบ กระโดดให้ตรง อู้หูอู้หูอู้หู อู้ทุกคนเกือบอู้ save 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 เราข้ามไปแบบตรงข้ามไม่ได้เพราะว่าเรา เดินตก <laughs> เอา แล้วทำไมมันเดินเบี้ยวเนี่ยโอ้ย กระโดดทำไมแบบนี้กระโดดสูงจัง ชึบ วุบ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  โอ้ยทำไมมันเร็ว ทำไมมันเร็วจังเลยน้ำแข็ง อ๋อไม่ได้เร็วทุกคนมันลื่น ว้าว วันนี้มาเล่นครั้งแรกนะคะทุกคน น่าจะมีไม่กี่ด่านนะ อึ๊บ โอเคได้แล้วทุกคน save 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 รีบ save เลยทุกคน อาจจะมีเสียงน้องหมานะคะ เพราะว่า มัน พี่ปิ่นมาเล่นนอกบ้านนะคะ ว้าย เอ้ยเฉียดหน้าไปนิดเดียว โอ้ ถ้าเราเดินย่องมันจะไปไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ยพลาดขั้นสุดท้ายทุกทีเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวต้องเสียเวลากับแบบนี้นานนิดหน่อยนะคะทุกคน ได้แล้ว รีบรีบ save โอเค ไปตรงโน้นก่อน โอ้อันแรกก็ลื่นแล้ว ว้าย พี่ปิ่นเล่นไม่ค่อยชำนาญ สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเท่าที่สังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าพี่ปิ่นตายทุก map เอ้ย ตายทุกด่านเลยนะคะ เพราะว่าพี่ปิ่นเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ เพิ่งฝึกเล่นวันแรก ข้าม โกงได้ไหม เออ โกงได้ <laughs> โกงได้ก็โกง แต่เราข้ามไป แบบ อย่าข้ามเลยนะคะทุกคน มันลื่นน้ำแข็ง น้ำแข็งลื่นมาก ว้าว ว้าวว้าว อุ้ยเกือบ หมุนหวยแล้วเด้อ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะทุกคน ให้ผ่านด่านนี้มาก่อน ชึบ ชึบอ่ะ อ๋อ <laughs> ไม่กินไม่โดนบล็อก เราเดินย่องดีกว่าทุกคน ชุบ มันจะได้ปลอดภัยนิดนึงครู เราลื่นแล้วก็ไม่ตก ชึบ ชุบ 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 เย้ ได้แล้วทุกคนรีบๆ save เลย ถ้าไม่ save จะได้ไปเกิดใหม่ คนเราไปด่านไฟได้ เฮ้ยทุกคน เราไปด่านไฟได้ นี่ทุกคน มันไม่ห้ามเราแล้ว อ้าว ทุกคนเราไปด่านไฟได้ ลองไปด่านไฟดูไหม ไม่เอาดีกว่า เราไม่อยากเป็นไฟ ว้าว ว้าว แบบนี้ดูเหมือนจะไม่ยากนะไป อ้าวทำไมมันไปไม่ได้แล้วนะครู ไม่เป็นไร เอาด่านนี้ก็ได้ ชุบ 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 ว้าว เกือบ เกือบ อุ้ย เกือบ ไม่เกือบแล้วทุกคนตายไปแล้ว มันไม่มีสกอร์การตายนั้น เย้ ได้แล้วทุกคน save โอเค ชื่อโอ้โอ้ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ข้างหน้าเรา เราเห็นดาวแล้วทุกคน เราเห็นดาวแล้ว รีบๆไป รีบๆไปหาดาว หาดาว หาดาว ว้าว เข้าโหมดเดินย่องก่อน ชุบ โอเค เปิด ถ้ามันปิดเราก็เปิด ชุบ ชุบ ไปแล้ว เย้ แมปสุดท้าย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้โห นะ นี่อะไรเนี่ยทุกคน ทุกคนมองเป็นรูปอะไร <laughs> ชอบอะทุกคน อุ้ยชอบอะทุกคน มันสนุกดีอะ เอาเนี่ยโอ้ โอ้ แสดงความยินดี อ้าว ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน แบบนี้ทำลายบล็อกไม่ได้ โอ้ ทุกคน ในที่สุด ดาวอันแรก yes ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ปิ่นทำคลิปแบบไหนก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ปิ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นดีใจมากเลยกว่าจะได้ดาวมา ตายกี่รอบแล้วไม่รู้ <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบาย